มาครับรอบนี้นะครับเราจะมาลุ้นกันอีกแล้วนะครับกับการตามล่าหา SSR นั่นเองนะครับซึ่งล็อตนี้นะครับเป็นล็อตของวันที่ 20 เดือน 12 นะครับ A26 นั่นเองนะครับมีทั้งหมด 5 ซอง 5 ห่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า 5 ห่อนี้นะครับเราจะได้ SSR ใบที่ 2 ของผมหรือเปล่านะครับ ลุยครับ เราลุ้นกันแบบนี้เลยกันนะครับกับซองที่ 1 ครับ จะมาเลยไหม จะมาเลยไหม ทุกท่าน ทุกคนลุ้นพร้อมกันครับยังไม่มาแน่นอนครับเป็น N นะครับ 2 ก็เป็น N นะครับนี่นะครับ N แน่นอนนะครับไปดูห่อที่ 2 ครับของ ไม่เอาดีกว่า ฝั่งริมก่อนดีกว่าครับรอบนี้นะครับ เป็น คุราม่านะครับ แต่เหมือนจะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าครับ อ่ะลุ้นพร้อมกันครับN ธรรมดานะครับ ใบต่อไปครับ ยังคงธรรมดาอยู่นะครับ โอเคนะครับธรรมดาอยู่ มาโบตัน ซองริมซ้ายนะครับใบนี้ครับ เอาละครับมาแล้ว TR น่าจะยากและน่าจะออกมาเป็น R หรือ RR ครับ นี่ใบเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ นิดนึง นิดนึง เป็นใบ R หรือ RR นะครับ R หรือ RR นะครับ สีฟ้าด้วยอ่ะ โอ้เป็น RR นะครับ เป็น RR อ่ะเดี๋ยวไว้ลุ้นนะครับพร้อมกัน ไปดูริมฝั่งนี้ครับถ้ามาอีกก็ SSR แล้วครับแบบนี้นะครับ ถ้ามาอีกก็คือ SSR แล้วนะครับ118 ครับ N นะครับ56นะครับนี่นะครับ มาดูห่อกลางกันนะครับ ลุ้นครับ4โอ้เป็นใบที่ผมขาดอยู่ตอนนี้นะครับ และเป็น107โอ้โห107มาเยอะมากครับตอนนี้ โอเคนะครับเมื่อกี้เราเจอ107กี่ใบเนี่ย อ่ะ107อ่ะใบเดียวเหรอ107อ้าว อ๋ออยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้น มา107อยู่แผ่นนี้นะครับใช่ไหม นี่ไง107นะครับมา ดูใบนี้กันเลยครับลุ้นครับ เบอร์ 68 คุ้นๆครับ 68 68 คุ้นมากเลย อย่าบอกว่าฮิเอนะครับฮิเอนะครับฮิเอนะครับ ดูฝั่งซ้าย สีฟ้าฮิเอหรือเปล่า มาลุ้นครับ 1 2 3 ครับ นี่ครับฮิเอจริงๆด้วยนะครับ เป็น RR นะครับ หรือ Double R นั่นเองนะครับ เป็นลายกาแล็กซี่นะครับ สวยงามมากๆครับ และใบนี้ก็คือ 107 นั่นเองนะครับSSR ใบที่ 2 ผมยังไม่มานะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ดูซิว่าเราจะลุ้นกันอีกนานแค่ไหน ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ